สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับก็กลับมาพบกับผมนะครับบนช่อง YouTube ครับช่อง FaithThaiStory ครับช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่อง วันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับมาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับบทสวดมนต์บทหนึ่งนะซึ่งเป็นบทสวดมนต์ที่ไพเราะมากนะครับที่เรียกกันว่าบทสวด จุลชัยปริตนะครับหรือบทสวดชัยน้อยนะครับบางคนก็เรียกว่าบทสวดนโมเม เรื่องราวนี้นะครับได้รับการถ่ายทอดเรื่องราวมาจากหลวงปู่สวงวรสุทโธนะครับซึ่งท่านก็เป็นพระกรรมฐานรูปหนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงอย่างมากท่านก็เป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดถ้ำพรหมสวัสดิ์จังหวัดลพบุรีครับท่านก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ขาวอนารโยนะครับแล้วก็เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์จวนพระอาจารย์วันแล้วก็พระอาจารย์สิงห์ทองด้วยนะครับท่านก็เดินธุดงค์เนี่ยอย่าง อุกฤษเหมือนกันนะครับเดินทางธุดงค์ทั่วประเทศเลยนะครับท่านก็เล่าว่าเรื่องราวของการสวดมนต์นะครับท่านเล่าว่า เมื่อครั้งที่ท่านได้อยู่กับครูบาอาจารย์นะครับก็มีหลวงปู่ขาวพระอาจารย์จวนพระอาจารย์วันแล้วก็พระอาจารย์สิงห์ทองเนี่ย ก็จะมีบทสวดมนต์หนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็เรียกว่าจุลชัยปริตหรือที่รู้จักกันในชื่อว่าบทสวดชัยน้อยหรือบางคนก็เรียกว่าบทสวดนโมเมซึ่งผมจะติดคลิปเสียงนะครับไว้จาก ไว้หลังจากที่ผมเล่าเรื่องราวนี้เสร็จก่อนนะครับหลวงปู่เล่าว่าบทสวดนี้มีความสำคัญอย่างมากแล้วก็มีความไพเราะเป็นอย่างมากด้วยทั้งมีความหมายก็ดีเป็นมงคลอย่างยิ่งเพราะเป็นการกล่าวถึงชัยชนะของพระพุทธเจ้าที่มีเหนือทุกสิ่งและยังเป็นเหมือนการกล่าวเชิญชวนให้เทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกชั้นทุกภพทุกภูมิมาฟังและมาร่วมอนุโมทนากับผู้ที่สวดมนต์ด้วย บทสวดนี้ถ้าจะว่าไปแล้วนะครับก็ไม่ได้เป็นที่รู้จักกันสักเท่าไหร่แต่เชื่อกันว่าประพันธ์ขึ้นในประเทศลาวหรืออาณาจักรล้านช้างและจะเป็นที่นิยมสวดกันก็แต่เฉพาะในหมู่พระที่ปฏิบัติในสายกรรมฐานอย่างหลวงปู่ขาวหรือหลวงปู่ชอบฐานสโมเป็นส่วนใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดในเขตจังหวัดหนองคายนครพนมสกลนครและจังหวัดเลยโดยจะสวดกันเป็นบทสุดท้ายในการทำวัดประจำวัน หลวงปู่สวงเนี่ยท่านเล่าว่า ครั้งแรกๆเนี่ยที่ท่านได้ จำพรรษาอยู่กับครูบาอาจารย์นั้นท่านก็ยังไม่ทราบเรื่องธรรมเนียมนี้ ท่านจึงนำบทสวดบทนั้นบทนี้ยาวเหยียดเลยนะครับหลวงปู่สวงเนี่ยท่านก็สวดยาวเหยียดเลย ซึ่งหลวงปู่เนี่ยเป็นผู้นำสวด แต่ต่อให้สวดยาวเท่าใดก็ตามหลวงปู่ก็จะยังไม่ได้รับอนุญาตให้ลงจากศาลาเศรษฐีจนกว่าจะสวดบทที่ บทนี้นะครับบท ชัยน้อยตรงเนี้ยเป็นการปิดท้ายถึงจะลงมาได้นะครับทีนี้หลวงปู่ท่านก็รู้แล้วนะครับว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองจะต้องสวดบทสวดมนต์นี้เป็นการปิดท้ายต่อมาหลวงปู่ก็มักจะสวดมนต์สั้นๆตามแต่บทที่สำคัญก่อนแล้วก็ปิดท้ายด้วยบทพระคาถาชัยน้อยตรงนี้นะครับแล้วก็จะลงจากศาลาแล้วก็แยกกันไปปฏิบัติภาวนา ตามอัธยาศัยของแต่ละองค์กันนะครับอันที่จริงแล้วนะครับบทสวดมนต์นี้เนี่ยเป็นบทที่มีความไพเราะมากทั้งสำเนียงและจังหวะจะโคนของการสวดโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากว่าสวดร่วมกันอย่างพร้อมเพรียงเป็นจำนวนมากๆเนี่ยแล้วก็จะยิ่งมีความไพเราะมากเป็นพิเศษแต่ต้องอาศัยความจำและการฝึกฝนร่วมกันอย่างดีจึงจะสวดร่วมกันได้อย่างถูกต้องและไพเราะทั้งยังเป็นบทสวดมนต์ที่เป็นที่ชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของหลายๆองค์นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของพระคาถาบทนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะครับว่าจะไพเราะขนาดไหนซึ่งผมฟังแล้วเนี่ยก็ฟังไม่เบื่อเลยนะครับบางครั้งก็เปิดฟัง ก่อนนอนนะครับหรือก็ ผมก็บางทีผมก็ต่อคลิปให้มันยาวๆนะครับก็ฟังจนรุ่งเช้าเลยก็มีนะครับเดี๋ยวมาฟังกันเลยนะครับว่าไพเราะขนาดไหนครับ
นโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธัมมิกาเตชะปสิทธิปสิทเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพรัมมชัยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุตติอุตตินาทินาทิชยชยคกลละตนละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชพุนโนราชีชยชยคัมภีรโสปีนาเคนธนาคีปิสัจพุทธกาลีชยชยทุนนิมิทโลกีชยชยสิงกีสุตาตานะมุขชาชยชยวรุณมุขสัตราชยชยจัมปาทินาคกุลคังโกชยชยทัชกลนกุรงสุขรภูชงสีหาเปียกติปาชยชยวรุณมุขยาตราจิตจิตเสนาเรปุณสติโนระเอชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยธรณีตะเลสทาสุชัยยาชยชยธรณีสันติมสทาชยชยมังคารารัญญาภวะเกชยชยวรุณยาเกชย ชยรักเสสุรภูชเตชะชยชยพระเมธกนาชยชยราชาธิราชาชัยชยชยปัทวิงสาพังชยชยอรหันตาปเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพรหมาสุราโคชยชยนาโควิรุณหโควิโรปโคจันทิมารวินโทจะเวนเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจาหิวายโยจะปาชุโนกุมารโรทธรตโกอัตารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะทโยอิเสโนสาวกาสัพพชัยยราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะตัสสปาโลจะชัยยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสทิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเดปโมติตาชัยตถาพระมกนามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเดปโมติตาชัยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเดปโมติตาชัยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเดปโมติตาชัยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเดปโมติตาชัยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเดปโมติตาชัยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันตัวโพธิยาโมเรสักยานังนันทิวัต โนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสิเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสาปพุทธานังอาคาปโตปโมทเทสุนัขตังสุมังคลังสุปปตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานรคันตเทปทากิเนเตอัตรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหตัสสะสัพเพหิยาติภิสุนันตุโกนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิคตาธิกายุกาสดาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุจินศาสนังยากากิปัฏนาเตสัสสะเวปุเรนตุมโนรธายุตกาเลภวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาคาโรคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังเกติสุขังวรันตุยะถารัง